พระพุทธองค์ตรัส ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่าห้ามดื่มสุรามึนเมาใช่หรือไม่ แต่ถ้ามีการจัดงานศพขึ้นมามีการดื่มไหม มีงานเลี้ยงฉลองดื่มไหม รับปริญญาดื่มไหม แล้วอย่างนี้เราเป็นพุทธศาสนิกชนได้อย่างไรกัน ขนาดเราทุกๆคนมานั่งเก้าอี้สบายๆแล้ว ยังนั่งตัวตรงๆไม่ได้เลย ยังบังคับตนเองไม่ได้เลย แล้วถามว่าเราจะสามารถบังคับตนเองไม่ให้ดื่มสุราได้หรืออย่างไรกัน เพราะฉะนั้นเหตุใดจึงห้ามดื่มสุราของมึนเมา ใช่หรือไม่ว่า หลังจากที่เราดื่มสุราเข้าไปแล้วทำให้เราขาดสติ ตลอดเวลา หลังจากที่เรานั้นดื่มเข้าไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จึงทำให้โลกนี้วุ่นวายอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นตัวเราขอถามว่าทุกคนมาถึงที่นี่แล้ว เราสามารถบังคับให้ตัวเรานั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ได้นานขนาดไหน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องมาฝึกฝนกันบ้าง บางคนเคยสนุกสนานรื่นเริง แต่มาที่นี่นั่งติดหรือไม่นั่งไม่ติด แต่ยังคงพาตนเองหลบๆใช่หรือไม่ ไม่เพียงแต่นั่งหลบๆมาถึงที่นี่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเคารพกฎที่นี่หรือไม่ แล้วจะถือว่าเรานั้นปฏิบัติตามคำสั่งสอนได้อย่างไรกัน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายอย่าลืมว่า วันนี้เรานั้นมานั่งณที่นี่แล้ว มารู้ซึ้งซึ่งหนทางแห่งการหลุดพ้น ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่เมื่อถึงวันนั้นวันที่ตัวเรานั้นละกายสังขารไปแล้ว ขอถามว่าเราจะซื้อเวลาเหล่านี้กลับมาได้หรือไม่ เราจะบอกโยมบาลว่า ขอเวลาให้เรานั้นได้ไปทบทวนไตรรัตน์สามสิ่งวิเศษก่อนจะทันการหรือไม่ ไม่ทันการ เพราะฉะนั้นหลังจากที่รู้อย่างนี้แล้ว เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาถึงณที่นี้ได้ พาถึงจิตของตนเองมาถึงหรือไม่ ขอถามว่าถ้าเกิดธรรมะนี้ไม่เป็นธรรมะที่แท้จริง เหตุใดจึงมีคนไปชวนเรามาที่นี่ เพราะฉะนั้นทุกๆคนจงคิดดู ขอถามว่าทุกคนมานั่งฟังธรรมะ เราได้บุญหรือไม่ ไม่เพียงแต่เราได้บุญยังส่งผลบุญให้กับบุพการีของเรา วันนี้ถ้าเกิดใครตั้งใจฟังบุพการีของเราก็ได้บุญ ได้บารมีจากตัวเรา ยังแผ่บารมีให้กับบรรพบุรุษของเราด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่เพียงแต่ไม่ตั้งใจฟัง ยังมาสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่น ขอถามว่ามาที่นี่เกิดประโยชน์หรือไม่ เรานั้นเป็นห่วงกังวลทางบ้านหรืออย่างไรกัน เราจงตั้งใจ อย่าลืมว่าทุกคนนั้นมีเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรเรายังคงล้อมรอบตัวเราอยู่ วันนี้เราอาจจะหลีกหนีได้ แต่สักวันหนึ่งพรุ่งนี้ใครจะไปรู้ เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตเราจะต้องใช้ชีวิตบำเพ็ญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีๆ หาไม่แล้วเจ้ากรรมนายเวรมาค้นพบตัวเรา ขอถามว่าพระพุทธจี้กงจะช่วยเหลือเราทันหรือไม่ ช่วยเหลือเราไม่ทัน ถ้าใครยังคิดว่าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่งมงาย ตัวเราไม่บังคับ แต่เมื่อถึงวันนี้ วันที่เรานั้นไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ขอบอกได้เลยว่า ไม่รู้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับตัวเรา พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อย่าลืมว่าเรานั้นเป็นผู้บำเพ็ญธรรม ทุกๆคนจะต้องมีจิตสำรวมตลอดเวลา จะต้องย้อนมองตนเองตลอดเวลา หาไม่แล้วไม่รู้ว่าภัยสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับตัวเรา ขอถามว่าวันนี้เราได้ค้นพบใจเราแล้วหรืออย่างไรกัน ขอถามว่าใจแท้ที่จริงของเราอยู่ณที่ไหน เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเราขอวิงวอนให้ทุกคนนั้นทำสิ่งใดก็ตาม จงดำรงไว้ซึ่งจิตเมตตา มโนธรรม ชีวิตทุกชีวิตก็คือชีวิต จะต้องมีเมตตาการุณ จะต้องเอื้อเฟื้อ จะต้องรักใคร่กลมเกลียวกัน หาไม่แล้วโลกนี้ก็ยังคงวุ่นวายอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้ศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญ เข้าใจแล้ว จงปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมโลกด้วยจิตที่เมตตากรุณา มโนธรรมดีหรือไม่ ถ้าดีเราก็ปลาบปลื้มใจ วันนี้เหตุใดตัวเราจึงได้กล่าวคำหนักๆลงไป ไม่จำเป็นว่าต้องการให้ทุกคนนั้นทำตามเรา เราจะทำได้หรือไม่ก็แล้วแต่ตัวของเรา แต่เราหวังอีกอย่างหนึ่งว่าขอให้ทุกคนนั้นนำคำพูดของเราไม่กี่คำไปปฏิบัติเท่านั้นก็พอ หวนย้อนคิดไปตถาคตนั้นเป็นพระโอรส ไม่รู้เลยว่าการเกิดแก่เจ็บตายนั้นหมายถึงอะไร จนวันหนึ่งได้ออกไปท่องเที่ยวได้พบว่า เหตุใดจึงมีคนผมขาว เหตุใดจึงมีคนแบกคน เหตุใดจึงมีการเจ็บป่วย ตถาคตนั้นไม่รู้เลย เพราะตถาคตยังคงได้รับความสุขสบาย ได้รับความอบอุ่นจากบิดามารดาของเรา จึงไม่รู้เลยว่าโลกของเรานี้ยังมีการเวียนว่ายตายเกิด มีการเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าหวนย้อนคิดไปถึงวันนั้น หากตัวเราไม่ออกมาค้นหาตัวเราก็ยังคงเป็นพระโอรส เสพความสุขสบายในพระราชวังอยู่อย่างนั้น ได้ผ่านการอภิเษกสมรสแล้วก็ยังมีการสืบทอดราชบัลลังก์ ผลสุดท้ายหลังจากที่เราสิ้นกายสังขารไปแล้ว เราก็คงไม่พ้นจากหนทางแห่งการเวียนว่ายตายเกิด แต่เมื่อเป็นเพราะว่า วันนั้นเราได้ค้นพบว่าคนเรามีการเกิดแก่เจ็บตาย เราจึงได้สละพระราชบัลลังก์ออกมาค้นหาหนทางแห่งการหลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิด ไม่เพียงแต่ออกมาค้นหา ยังทำให้ร่างกายของตนเองรับทุกข์ทรมาน อดอาหารต่างๆมากมาย ขอถามว่าการอดอาหาร การบำเพ็ญทุกขกิริยา สามารถทำให้ตัวเรานั้นหลุดพ้นได้หรือไม่ ไม่ได้ ไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเรานั้นลำบากผายผอมลง ไม่เพียงแต่เท่านั้น ยังไม่สามารถนำพาให้ตัวของตถาคตนั้น สามารถสำเร็จทำได้ แต่ด้วยความที่ไม่พ่ายแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ มีกำลังใจในการปฏิบัติบำเพ็ญธรรม จึงทำให้ตัวเรานั้นสามารถหลุดพ้นหนทางแห่งการเวียนว่ายตายเกิด สามารถค้นพบหนทางแห่งการหลุดพ้นสู่แดนสุขาวดีได้ ไม่เพียงแต่เราค้นพบ เราได้ถ่ายทอดให้ใครรู้หรือไม่ ตัวเรานั้นได้ถ่ายทอดวิถีธรรมให้พระมหากัสสปะ แล้วขอถามว่าใครถ่ายทอดให้กับตัวเราตถาคตล่ะ พระทีปังกรพุทธเจ้า ถ่ายทอดอย่างไรล่ะ พระทีปังกรได้อาศัยแสงของดวงดาวประกายพฤกษ์ถ่ายทอดให้ จะอย่างไรก็ตามรู้หรือไม่พวกเจ้าทุกคนนั้นโชคดีเหลือเกิน เพราะปราชญ์ในอดีตกว่าจะรู้ซึ้งถึงสัจธรรมนี้ได้ พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าจะต้องบำเพ็ญเท่าไหร่ แล้ววันนี้พวกเจ้าล่ะ ใช่หรือไม่ว่าไม่เพียงแต่มีคนไปชักชวนเรา บางทียังมีคนไปขอร้องเราอีก แล้วเหตุใดเราจึงไม่รู้ถึงคุณค่าเหล่านั้น เพราะว่าเหล่านั้นได้รับรู้หนทางได้อย่างง่ายดายเลยใช่หรือไม่ เราจึงไม่เห็นคุณค่า แต่ขอบอกได้เลยไม่ว่าอย่างไรก็ตาม หลังจากที่เรารู้ซึ้งถึงวิถีธรรมนี้แล้ว รู้ซึ้งถึงธรรมะอันล้ำค่านี้แล้ว ขอให้เรานั้นปฏิบัติต่อไป หาไม่แล้วเราก็ยังคงเป็นปุถุชนอยู่อย่างนี้ หรือย้อนกลับไปหากเราตถาคตไม่หันหน้ามาบำเพ็ญธรรม ขอถามว่าจะสามารถสำเร็จได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆดีหรือไม่ วันนี้คำใดประโยคใดที่เราตถาคตนั้นกล่าวหนัก หรือกล่าวแล้วทำให้ทุกคนไม่สบายใจก็ขออภัยด้วย แต่จริงๆแล้วตัวเราตั้งใจให้ทุกคนนั้น ปฏิบัติให้รู้ซึ้งถึงสัจธรรม เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงพบแสงกลางใจตนเองด้วย วันนี้เราทุกคนค้นพบแสงกลางใจของตนเองแล้วหรืออย่างไรกัน เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้พวกเจ้านั้นได้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีแล้ว แต่เรานั้นอย่าหยุดการไปวัด อย่าหยุดการปฏิบัติตามคำสั่งสอน แต่ถ้าสามารถละจากการหิ้วเนื้อสัตว์เปลี่ยนแปลง เป็นผักผลไม้ได้ก็เป็นดี เข้าใจไหม?